ขอขอบคุณมุกเปิดคลิปจากคุณการตฉัตรสิริเพชร มิ้นไปซื้อคอนแทคเลนส์แฟชั่นที่ตลาดนัด จากนั้นรีบกลับบ้านมาล้างตาเพื่อใส่ เธอรู้สึกเคืองลูกตาแปลกๆ พอลืมตาขึ้นมาทุกอย่างกลับมืดลงกว่าปกติ เหมือนมีฟิล์มกรองแสงครอบตาเธออยู่ เธอรีบถอดคอนแทคเลนส์ออก แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเธอยังมืดกว่าปกติ มิ้นร้องไห้เสียใจโวยวาย กลัวว่าตัวเองจะตาบอดถาวร ก่อนที่แฟนหนุ่มจะเปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำและบอกว่า อะไรนักหนาวะ ก็แค่ไฟดับ กับรวม 5 บุคคลกรรมตามสนอง part ที่ 72 อันดับที่ 5 เมื่อ 2-3 ปีก่อน เพื่อนผมมันชวนไปผับ ซึ่งเป็นการไปผับของผมเป็นครั้งแรกในชีวิต จอดรถเดินไปปั๊บมีคนยืนขวางประตู ตกใจมาก และเขาก็ขอดูบัตรประชาชน ทั้งงงและรู้สึกดี เพราะ 1. งงที่มีคนยืนเฝ้าประตูไม่ให้เข้าจนกว่าจะรู้อายุเรา และ 2. รู้สึกดีที่ 30 แล้วเขายังขอดูบัตรประชาชนอีกทำให้ผมได้รู้จักกับอาชีพที่เรียกว่า bouncer หรือคนเฝ้าประตูทางเข้า ตามร้านอาหาร ผับ บาร์ มีหน้าที่คอยเช็คว่าคนที่เข้าอายุถึงหรือยัง ดูแลความสงบ ป้องกันให้คนที่ไม่ควรเข้าเข้าไป และก็เอาคนที่ทำตัวน่ารำคาญออกไปข้างนอก คนเฝ้าประตูส่วนใหญ่ก็จะตัวใหญ่และน่าเกรงขาม นี่เป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปี 2020 ช่วงเข้าปีใหม่ที่ประเทศสเปน หน้าผับเทียโรคลับในมากาลา พี่ bouncer จับผู้ชายคนหนึ่งที่เมาแล้วทำตัวน่ารำคาญใส่ลูกค้าคนอื่นๆ พามาอยู่ข้างนอกและบอกให้เขากลับบ้านไป แทนที่จะกลับบ้านไปดีๆ เขากลับไปทำตัวกวนประสาทใส่คนเฝ้าประตู คนที่ยืนรออยู่แถวนั้นก็เชื่อว่าต้องมีเหลืองแน่ๆ เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ ขนาดอย่างกับชิวาว่ากับหมาทิเบตัน ปลายหัวยังไม่ถึงคอเลย เดินเข้าไปบีบอกปิ้นปิ้นคนอื่นถึงกับขำกาก คนเฝ้าประตูพูดเตือนว่าอย่า ผมฟังสเปนไม่รู้เรื่องหรอกนะ แต่ไอ้เปียกนี่น่าจะตอบว่าเจะทำไมเริ่มเรือนโยกไหล่เต้นจ้องหน้าคนเฝ้าประตูไม่หยุด จากนั้นเดินเข้าไปประชิดเต้นแซลซ่า พี่แกผลักเบาๆถึงกับกระเด็นไปไกล10 ฟุต บอกพอได้ละ ไอ้เปียกนี่ลุกขึ้นชี้หน้าโวยวายไม่ทันตั้งตัว เพี้ยโดนตบหน้าเสียงดังลั่นไปทั้งซอย เดี๋ยวให้ฟังเน้นๆ หูย ถ้าไม่เห็นภาพนึกว่าโดนตบเกรียน ครั้งนี้ลมหน้าคว่ำภาพตัดหลับคาท่อระบายน้ำเลย พี่ bouncer ก็ไม่ถูกข้อหาทำร้ายร่างกาย และยังคงทำงานที่นั่นต่อ ส่วนไอ้เปียกตื่นมาหน้าคงแดงเป็นรอยมือ พร้อมกับอาการปวดหัวเมาค้างในเช้าวันถัดไป อันดับที่ 4 ในชีวิตคุณเคยเจอสัตว์ป่าไหม ไม่ใช่เจอในสวนสัตว์นะ อันนั้นไม่นับเพราะสัตว์มันอยู่ในกรง ถ้าไปเจอข้างนอกเลยจริงๆ ก็คงทำตัวไม่ถูกและไม่ขอเข้าใกล้จะดีที่สุด สัญชาตญาณสัตว์ป่ามันสูง คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันมองคุณเป็นศัตรูหรือเป็นอาหาร แต่เมื่อปี 2023 ที่รัฐมอนทานาสหรัฐอเมริกา ชายคนหนึ่งเห็นกวางมูสออกมาเดินเล่นอยู่ริมถนน ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ แต่มีสองวัยรุ่นไม่รู้ชีวิตนี้น่าจะไม่เคยเห็นกวางมูสมาก่อน จะเดินเข้าไปเล่นกับมูสตัวนั้น ซึ่งมันเป็นความคิดที่แย่มากๆ เพราะมูสนั้นตัวสูงได้มากถึง 2 เมตร และน้ำหนักราวๆ 200 ถึง 700 กิโล มันจะก้าวร้าวมากๆ ในฤดูผสมพันธุ์หรือปกป้องลูกตัวเอง ที่เห็นอยู่น่าจะเป็นตัวเมีย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อันตราย ชายที่ถ่ายคลิปก็ตะโกนเตือน เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับมัน กลุ่มวัยรุ่นก็แซว ทำไม มูสของพี่เหรอ <laughs> ไม่ มันไม่ใช่มูสผม แต่ถ้าอยากลองก็เอาเลย ลองดูดิ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่งั้นก็ช่วยถอยห่างจากมูสซะ ประชดไปซะขนาดนั้นแทนที่จะแยกย้าย สองวัยรุ่นกลับเอามือชี้แบบมีม แล้วก็ร้องเออเออเออ ก่อนที่หนึ่งวัยรุ่นจะเดินเข้าไป เอามือจิ้มก้น ถึงมูสจะเป็นกวางเมืองหนาว แต่มันก็ไม่ได้ใจเย็นตามสภาพอากาศหรอกนะ แต่หาพ่อง หันกลับมาวิ่งไล่ขวิดด้วยความที่หิมะเพิ่งตกไป พื้นลื่นทำให้หนึ่งคนล้ม ถูกมูสเอาขาหน้าทุบไป 3-4 ที คนถ่ายตะโกนเอาแม่งเลย เตือนไม่รู้กี่ทีละ เสียดายมากๆ ทั้งสองวัยรุ่นไม่เป็นอะไร คนหนึ่งได้แผลถลอกกับขาช้ำ อีกคนล้มไม่เป็นท่า อยากลองดีกับธรรมชาติ เกือบโดนธรรมชาติคัดสรร มาแล้วออฟตัสกับ Spy X Family ใหม่แว่นตาสุดน่ารัก วาคุวาคุ สดใสสีชมพูพีช เหมือนผมน้องอาเนีย กันรังสี UV และแสงสีฟ้า วัสดุแข็งแรง ยืดหยุ่นบิดงอได้ แต่จะบิดทำเพื่อ หรือจะแว่นกันแดดอาเนีย ในบทบาทสายลับ ซื้อใส่เองหรือเป็นของขวัญวาเลนไทน์ผู้ชายใส่ก็น่ารัก ผู้หญิงใส่ยิ่ง damage รุนแรง แต่อ่านใจใครไม่ได้อยู่ดี ของแถมเข้ามาทีไรหมดไวมาก ถือเป็นของ rare พิเศษมีจำนวนจำกัด ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น อย่าลืมใช้โค้ด Thai Can Doo รับส่วนลดทันที 100 บาท ใครสนใจทักไปได้เลยที่เพจ Optus อันดับที่ 3 เรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือคนไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่เข้าใจกับผู้ชายที่ชอบถ่ายน้องน้อยตัวเองส่งไปให้ผู้หญิงดู หรืออยู่ดีๆ ไปขอมีอะไรกับผู้หญิงที่เราไม่ได้รู้จักหรือสนิท พวกเขาคิดว่าแย่ที่สุดคือถูกปฏิเสธ แน่ใจเหรอ ไม่คิดถึงเพื่อนเขาญาติพี่น้องเขาเลยเหรอว่าเขาจะรู้สึกยังไง เพราะทุกคนมีการตอบสนองที่ไม่เหมือนกัน เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2025 ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกรุมซ้อมได้รับบาดเจ็บ สภาพคิ้วแตกร่างกายฟกช้ำ น้ำลายฟูมปากนอนหายใจโรยรินหมดสติ กู้ภัยปั๊มหัวใจและรีบส่งโรงพยาบาล สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเวลาราวๆบ่าย 2ชายดังกล่าวเดินตระเวนไปทั่วอพาร์ตเมนต์ชั้น 3 อาคารที่ 8 ไล่เคาะห้องพักที่มีผู้หญิงอาศัยอยู่หลายห้อง ถ้าใครเปิดประตูก็จะขอมีอะไรด้วย What และดันมีผู้หญิงห้องนึงเปิดประตูเห็นเป็นคนแปลกหน้าก็เลยปิดประตูใส่ เขาเลยก้มมองลอดใต้ประตูและขอมีอะไรด้วยทำเอาห้องนั้นผวาหนักมาก โทรตามเพื่อนๆ สรุปทั้งเพื่อนและแฟนแห่กันมา 5-6 คน มาเจอปั๊บก็จับไปซ้อม ถูกรุมกระทืบอาการสาหัสอย่างที่เห็น ส่งโรงพยาบาลก่อน log out ออกจากเซิร์ฟโลกหลังจากนั้น 1 ชั่วโมง ผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนไทยครับ แต่เป็นคนพม่า ชื่อหม่องอายุ 25 ปี สอบถามหญิงที่ดูแลตึก บอกว่าเขาเป็นคนงานที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน มีอาการเมาเหล้า ตำรวจสภ.บ่อวินต้องเข้ามาตรวจสอบถามทำไมไม่เรียกตำรวจตั้งแต่แรก เหตุผลที่เหยื่อไม่โทรเรียกตำรวจ เพราะมีหลายกรณีที่ตำรวจบอกว่าถ้ายังไม่โดนก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิด และเพื่อนๆของผู้เสียหายก็ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ชาวเน็ตแตกออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายแรกบอกสมควร ฝ่ายที่2บอกประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ทำกันแบบนี้ แม้แต่เพจ Contrast ยังเอาไปแซวเลย แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ อันดับที่ 2 มี 2 สิ่งใน bucket list ของผมคือเรียนยูโดกับจูจิตสึจนเป็นสายดำ คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย เคยไปเรียนที่ไต้หวัน แต่พอกลับมาไทยแล้วช่วงนั้นยังไม่มีเลยเก็บไว้เป็น bucket list แล้วดันมาเจอข่าวนี้ยิ่งทำให้อยากเรียนเข้าไปใหญ่ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2025 ที่ประเทศบราซิล กล้องวงจรปิดแถวคารากัวตาคูบากับลูคัสวิเลกาสอายุ 39 ปี เขาพาแม่มาซื้อของอยู่ดีๆ แล้วมีคนตะโกนว่าช่วยด้วย จับโจรให้หน่อย และวิ่งไล่ตามใครสักคนอยู่นอกมุมกล้อง พอลูคัสมองไปเห็นชายวัย 27 ปี ถือกระเป๋าวิ่งหนีตรงมายังเขา ลูคัสยืนในท่าเตรียมพร้อม โจรก็กระโดดพุ่งชนใส่ลูคัสเต็มๆ เข้าทางเลย จับยก double leg ก่อนทุ่มลงกับพื้นทางเท้าเอาหัวลง KO จากนั้นบิดแขนขวาล็อกไว้ พลเมืองดีคนหนึ่งพยายามเข้ามาช่วยดึงกระเป๋าออก คนร้ายน็อกก็เลยปล่อย ลูคัสลุกขึ้นเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนโจรก็อาการหนักจนไม่สามารถลุกกลับขึ้นมาได้ ตำรวจมาถึงจับเขาใส่กุญแจมือและพาไปโรงพยาบาล เสียดายมากไม่มีอะไรแตกหักแค่ปวดหัวรุนแรง ปรากฏว่าไอ้พลเมืองดีที่เข้ามาช่วยคนแรกอ่ะไม่ใช่คนดีนะครับ แต่เป็นเพื่อนของไอ้โจรที่ไปปล้นเขาทำทีเข้ามาช่วยและชิ่งไปกับกระเป๋า เจ้าหน้าที่ตามไปจับได้หลังจากนั้นไม่นาน ค้นกระเป๋าเจอของกลางมีดสปาร์ต้า1เล่ม มือถือ2เครื่อง พร้อมกับเครื่องประดับที่ขโมยมาและเงินสดจำนวนหนึ่ง ติดต่อเจ้าของเพื่อคืน 2โจรถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์2ข้อแต่3กระทง เพราะเคยไปก่อคดีมาก่อน นักข่าวไปสัมภาษณ์ลูคัสฟอร์มดีมากๆ ถามว่ากลัวบ้างไหม เขาบอกกลัวมาก ไม่รู้โจรมีอาวุธหรือเปล่า แต่เขาเรียนเทควันโดมาตั้งแต่1 1998 จนสายดำ จากนั้นไปเรียนมวยไทยต่อ แล้วก็ไปจบที่บราซิเลียนจูจิตสึแบบ 3 in 1 อันดับที่ 1 ขอขอบคุณข่าวจากวุฒิพงษ์นักคาม ร่วมกันส่งข่าวได้ที่เพจ Thai Can Doo ผมอยู่ในกลุ่มชีวิตคนเป็น graphic designer วันๆมีแต่คนมาบ่นตัดพ้อทำงานให้เขาดีๆ แต่ถูกกดราคายับยับ ลูกค้าบอกว่าให้ AI ทำให้ก็ได้ แล้วทำไมมาจ้างตั้งแต่แรก คือใช้ AI ไม่เป็นเหมือนกัน ขอให้ได้บ่น คือพวกเราไม่ได้คิดจากความยากง่ายของงานกับเวลาที่เสียไป เราคิดจากความรู้ความสามารถและคุณค่าของผลงานเราต่างหาก ซึ่งทุกราคาก็จะมีคนพอใจและไม่พอใจเสมอ แต่อย่าไปด้อยค่างานของคนอื่น เป็นโพสต์จากกลุ่มที่ไม่ว่าจะโพสต์อะไร เราก็จะให้กำลังใจแบบอีหยังวะ เรื่องของพี่ทหารคนหนึ่ง เขาถูกเรียกให้ไปช่วยปลดล็อกรถยนต์คันหนึ่ง เนื่องจากเจ้าของรถลืมกุญแจไว้ข้างใน ลูกค้าอยู่ไม่ไกลมาก แว้นไปหาไม่เกิน1นาที เขาคิดค่าปลดล็อก 400 บาทจากปกติ 500 พอเปิดประตูได้ปั๊บ ป้าเมียเจ้าของรถก็พูดขึ้นมาทันที อย่างไวแค่เนี้ยคิดตั้งแพง เอาไปแค่ 50 บาทพอ เอ้าเขาก็พยายามอธิบายว่าใช่มันใกล้ไม่เปลืองน้ำมัน แล้วค่าวิชาชีพ ค่าอุปกรณ์ ค่าเสียเวลาผมล่ะ ผัวป้าแกก็เดินมาช่วยเถียงอีกแรง บอกแบบนี้ทำแป๊บเดียวเอง ไม่เห็นจะยากเลย ช่างคนอื่นเขาก็น่าจะคิดไม่กี่บาท แบบเนี้ยลุงเองก็ทำได้ ประโยคสุดฮิต ถ้างั้นลองทำเองดูละกัน เขาตอบโอเคครับ ปลดล็อกเองนะ จากนั้นโยนกุญแจกลับเข้าไปในรถและปิดประตู เชิญเลย ถ้าอยากให้ผมทำคราวนี้ผมคิด500เต็มป้าแกก็ของขึ้น จะไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวฉันเรียกช่างคนอื่นมาปลดล็อกให้ก็ได้ ไม่ง้อหรอกแพงแบบนี้ เขาบอกได้ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับไป ผ่านไปสักพักหลายชั่วโมง อีป้าแกก็โทรกลับมาบอกว่าปลดล็อกให้หน่อย รอบนี้ให้800เลย เขาก็เลยกวนตีนตอบกลับไปว่า ไม่สะดวกครับ เห็นผัวป้าบอกทำเองได้ง่ายๆไง ใครๆก็ทำได้ ให้ผัวป้าทำสิ แล้วก็วางสายใส่ ซึ่งพี่แกมาระบายลงในกลุ่มถามว่า 400 บาทมันแพงไปเหรอ และผมทำถูกไหม พี่ไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกควรมี แต่พี่คือผู้ร้ายที่เราต้องการครับ แก้เผ็ดคู่ผัวเมียมนุษย์ป้ามนุษย์ลุง ขอขอบคุณมุกปิดคลิปจากนิกชานมไข่มุก หนูน้อยแกเรตไปเยี่ยมคุณตา คุณตาก็ต้อนรับอย่างดีทำอาหารกลางวันให้กิน แต่แกเรตสังเกตเห็นจานช้อนส้อมมีคราบสกปรก ก็เลยถามตาไปว่า ตาล้างจานช้อนส้อมแล้วใช่ไหม ตาบอกใช้น้ำเย็นล้าง พอแกเรตกินไปถึงเมนูสลัดผัก แกเรตได้กลิ่นดินและยาฆ่าแมลงในผักอย่างชัดเจน ก็เลยถามตาว่า นี่ตาล้างผักแล้วใช่ไหม ตาบอก ใช่ ก็ใช้น้ำเย็นล้างไง แกเรตทนกินจนหมดและรีบกลับ จังหวะที่ตาเปิดประตูให้ออก หมาวิ่งพรวดสวนกลับเข้ามาและเห่าใส่แกเรตจนเธอตกใจ ตาตะโกน หยุดเห่าได้แล้วน้ำเย็น อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติกกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เพียงเดือนละ 20 บาท ดูคลิปล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ก่อนปล่อยจริง พบกันได้อีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai can doo สวัสดีครับ